เริ่มต้นใหม่ครับ
เล็กเลยสองเขามัดเรียบร้อยเลย
วอร์มวอร์มวอร์ม
เดียวไม่เหลียวเลย
น่า มาแล้วครับเริ่มต้นใหม่0-0
2-0 ขนาดฟิตฟิตยังไหวเลยนะ ดีไหมดีมาก นั่นละไม่ธรรมดาเลยเอาไหม
โอ้โห
โอ้ไก่เขาขาดละ ผมบอกเพิ่มไป
1-0 ครับอ้าว
เอาละไป
โอ้ โอ้ย โอ้โห สุดยอดสุดยอด
เอามาแต่ใส่วะเอามาแต่ใส่กูเดี๋ยว
ระดับอาจารย์นะครับไม่ธรรมดา เอา เอายังอยู่ โอ้ยังอยู่ โอ้
แล้วเรียมมันบอลเป็นบ้า ยืนเสยเหรอวะ1-2 โอ้2ไป มามา เอา เป็นไง
โอ้ โอ้ลงไปเฉยแล้วเปี้ยงนี่
ว่าได้อยู่แล้ว เดี๋ยวเบิ่งแล้วเดี๋ยวนี้มันต้องปาดได้ไหม ไหลมาพอดี ไหวไหว มองแล้วนะ
3-1
3-1 มองแล้ววันนี้มาดีมันเนาะ รอบด้วยกันจะถึกแล้ว เฮ้ยของเดียว ลองของกับมันดิ เป็นไหน
อ้าว คุยกันใหญ่เลยเอา เอา เอามา
ไป โอ้ยมีเสาไฟ
เสาไม่ช่วยครับ
ไปเตะมาลง ไป มือมาเท่า
ออก
มาทำได้ของเองนะคนไก่นะ
ตามทันตามทัน
เอาไป
เอาไป
ประกาศถอยรถครับแถวที่1และแถวที่2แถวที่1และแถวที่2นะครับ
เอาแล้วนะทีเนี้ย เอาแล้วนะจ๊ะ ไปไงไปไปไปแล้วไปแล้ว
ข้าม
3-6 3-6นะจ๊ะ ไปแล้ว
หนักมาก
หนักมาเสีย โอ้
7-3
ไล่
เราเล่นแต่ตลอดเสียกแน่เราที่คุณตั้ง
พลิกเน็ตพลิกเน็ตก็เรียกพลิก
ใส่เต็มที่เล่นแค่ว่าได้
7-3 ยกไปเลยจ้า ว่าออกวะ
โอ้ยมันทำเลย
แล้วจะเดียวยังอีก
เอา ตาที่แล้ว ไอ้ไปโรดไอ้ไปโรด
เอา
เจ็ด
นะจ๊ะ
มีการข่มกันแล้วครับงานนี้เอา
เอ๊ะนี่เรา
ว่า ไม่ยังครับ
รับให้เฉยๆนี่แหละ
โอ้ยโอ้
มาอีกแล้วกู
มาแล้ว
กำลังไหลแต้มกำลังไหลเลยแต้มกำลังไหลมาเห็นยังเวลานี่
อ้าวขอเบรกครับ ขอเวลานอกครับผม
รถถัง
เสิร์ฟ
สปอนเซอร์เหลือ3-4 คน
อ้าวตั้งมาครับอ้าวมาหัวเสาเปี้ยงโอ้เรียบร้อย
ไหลบอด
ทำไมอ่ะน้ำแล้วบ่
โอเคได้แล้วครับขอบคุณครับ
พอกันแหละ
ผมคุยกับพี่เล็กแล้ว ถามกันคุยกัน เจ้าของงานเขาแต่ขอโทษพี่เล็กเลยเพราะว่าพี่เล็กเสียเวลานาน
มา
พี่ก็ เอาแค่นั้น
เก้า
<laughs> อ้าวมา ถอย โอ้ ยังอยู่ โอ้ยังอยู่
ไม่เบาไม่เบา ไม่เบาไม่เบาตะกร้อมันรูดไป ไม่เบา ไม่เบาไม่เบา ตะกร้อ7-9 7-9 7-9
7-9นะจ๊ะ
มองอยู่ไม่เบา8-9
เอามองข้างล่างไม่ได้ไหม
8-9
โอ้ หงายหลังแล้ว
0-8
มาแล้วกำลังไหลเลย
เอาชนะสู่พญาโต้มาได้ดิ โอ้ย เออ โอ้ยสันติสู่พญาโต้มาได้เนี่ย โอ้ย
อ่ะนี่เจ้าโอ้
กี่ไร่แท้ใช่ไหมสู่พญาโต้มาได้กี่ไร่โอ้ สันติไม่ต้องเข้ามาเจ้าคุ้มหลังมาอย่างเดียวน่ะ
ไปครับ
เอา เอายังดูจานโคกอีกรอบนึง
คุ้มหลังไว้
บ่ตอบก็แล้ว
9-0
ไปต่อว่าหมองหันบักนั่นได้ตั้งยังงามเลย ได้เราต้องเอา รู้ว่าหันก็ได้เลย
มันก็บอกแล้วความคิดส่วนตัวมันอยากให้พี่เล็กขอโทษ
เอา 0-1ก็ 0-1
ส่วนความคิดมัน
ไปเรียบร้อย
เอ้า กลับมาโอ้ยยังอยู่โอ้
ดอกดี
เหมือนตะกร้อแบบ
1-1
1-1
เฮ้ย
เออ
โอ้ยให้10คะแนนดอกนี่ ดอกนี่ให้คะแนนเต็ม10ให้10เลย
2-1
เออ
2-1
มือสามคือไล่ตา
ไม่ธรรมดา
ออก
อ้าวลงอีก
2-2เอาไปเก็บเอาไปเก็บ
มันยากหรอครับลูกนี่ยากบ่ครับ3-2
3-2
ขันไปเยต่อบ่งนี่แห้งขาดนะ
ขาดทุกไตคือ
3-2
เอาไป
ยัง อ้าว
3-3
3ด้วย
เราเตะโยกมาพี่ ได้ยืนบ่ถึง
ไอ้มือสามยกแขนขึ้นมาสองข้าง
กล้าเว่าเนาะเขาเป็นแชมป์มาเจ้ากล้าเว่า
<laughs>
เจ้าว่าอยากได้เว่า
3-3
เอาวันนี้
3ด้วย3 ต่อ 3
ผมมามือสามยกแขน
เอา เอาโอ้
ปิ้ง
นาลาหมดแล้ว แล้วมันสิมาทางไหนมา ไปเดี๋ยวก็ถามลาดูนะ
เม็ดเดียวเม็ดเดียว
ไม่เดียว เอาเอายังอยู่ เอาให้คนโอ้
0-0 2 เมตร 0-0 2 เมตร
<laughs> โอ้โหสุดยอดครับชมกันต่อไปอีกเกมครับ
0-0 2 เมตร
โอ้ ไม่ออกครับยังอยู่ป๊อก เรียบร้อยโอ้
มันต้องดองหนีวะ มันสั่นแล้ว มันจบแล้วนายมันจบแล้วนะจ๊ะ
ปินปิน ทีเดียว ใครทำเสียออกคราวนี้
อ้าว
ตอนนี้ใครทำเสียออก
ตกยังไม่เสีย สวย โอ้โอ้เรียบร้อยโอ้ เออเรียบร้อยครับชนะไปอย่างขาดลอย
หลอกเขาเรา ชิงดำ
อ้าวชิงดำอีกแล้วอ้าว รอบชิงครับรอบชิงชนะเลิศครับรอบต่อไปรอบสุดท้าย นี่รอบชิงแล้วครับอ้าวตัด แพ้ชนะก็เกมนี้แล้วครับอ้าวไปโอ้ เอาหวานหวาน โอ้โอ้โอ้ โอ้ โอ้เรียบร้อยครับเรียบร้อยชนะไปอย่างขาดลอย โอ้ โอ้ เปลี่ยนตัวแล้วครับ เอาแล้วเปลี่ยนตัวแล้วครับชนะไป สูสีสูสี ฝีไม้ลายมือใกล้เคียงกันคู่นี้ครับ ไป ปาก เกมต่อไปครับ โอ้ยเคโอ้ยอย่าโอ้ หัวเจอหัว กำลังเข้าขากันดีครับคู่นี้ เอ้า ยังอยู่ ไป เปี้ยโอ้ยไม่ข้ามเสียดาย
1-1เลยว่าเสียซื่อๆเลยว่าเสียซื่อๆมันอยากเสีย
เอาไว้น้องหมู
เอา แย่งใจ
<laughs> ยัง โอ้ออก
2-2 หมุนแปลว่าอะไรเนาะ
สถานกินกาแฟแล้วบ่
อย่าบังที่ไหนอย่าบังหน้าด่าง
โน่น มือกล้อง กาแฟ กาแฟเสิร์ฟ
โอ้เอา เอายังอยู่ double kick ครับ
กาแฟ
ครับผม โอ้
กาแฟอยู่นั่น
double click เลยครับเมื่อสักครู่
เอาแล้วผู้หนึ่งตอนถึงมันข้ามก็ขา
มาก่อมาก่อมา
ไปมาเอาใหม่ครับเกมต่อไป เอาสวย ว้าวไม่ข้าม ขอบคุณครับ ครับโอ้โอ้โอ้ย โอ้ไม่กล้า
4-3 สูสีแต่ว่า สูสี
โอ้
5-4 5-3 นี่นะเกือบหัวไง
เอ้ยโอ้ย เดี๋ยวมีค่าครับ อีกแล้วครับ มาลงที่เดิม
ที่เรียกว่า มันนอกวี มีปัญหาอะไรกัน ที่เรียกว่า
ทีบโอ้ยเดี๋ยวโอ้ยโอ้ยโอ้ยยังอยู่
7-3 ห่างแต่ว่า
โอ้โหคู่นี้สุดยอดครับ ไม่ ยังอยู่ อ้าว
เรียก 4-7 เรียบร้อย 7 บอกไม่ให้ต้องซ่อมไม่มีอะไรเขาก็
หมดแรงแล้วชนะมาตลอดหมดแรงเริ่มหมดแรง
5-7
พี่เล็กก็ว่าไม่เป็นไรไอ้เจ้าของงานก็บอกไม่เป็นไร
6-7
6-7
เริ่มหมดแรงครับขาอ่อนแล้ว หมดแรงมันหมดแรงแล้ว
ผมคิดว่าเขาน่าจะยัง
โอ้โหเตะ
เตะหลังกว่า คนหนึ่งหมอผู้หนึ่ง เตะหลังตีนพ่อ
หมด
ตายแล้ว
เตะควายแท้แบบเตะควายแท้
เตะ
ควายพวก
8-7
รถ10 ล้อเนาะดังตบรถ
ลงไป
โอ้โห โอ้ยสุดยอดครับคู่นี้ขำ
8-7 เอา
เช็ดหัว เรียบร้อย
เยี่ยมมาก
8-8
จะสวนหลายที เอา ไป เอา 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 เอาจ้าหวานเจี๊ยบ
9-8 ไม่ ขึ้นนำอีกแล้ว
เฮ้ย มาแล้ว
0-8 8 คือวัดละม้วย ม้วยแก้มย่างดี
เสียแชมป์ไปเลย
9-0
อย่าสอนนะจ๊ะ โอ้สุดยอดเลยอาจารย์เรา ออก
0-0
แต่ตอนห้าแล้วก็น้องเบาหัวคุยกันเลยสาม
หลังแล้ว
คุยกันให้มันจบแล้วจบไม่จบไงก็มาเล่าสู่ทีมงานฟัง
เอา
ยืนงงแล้วยืนงงเลย ยืนงงแล้ว
1-0
แย้งแล้วไปยืนจะยืนเสียงเขามาดีๆพอดีได้บอลตอน 1-0
เอานั่นเอาไปเฮ้ย
เบาหวิวเข้ามาก็
เฮ้ยเอาแม่เฮ้ย
อ้าว คุยแล้ว โอ้ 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 สุดยอด โอ้ ไม่เมื่อยขาแล้วเมื่อยท้อง แหมสุดยอดครับคู่นี้สุดยอด แต่ละเกมแต่ละเกมนี่สนุกครับ เอา อีกรอบนึงครับ แหมฝีไม้ลายมือเอาโอ้ยลง ลงครับลงลง
ไม่ออกเลยว่ะ บอกว่าไม่ปล่อยออกเลยนั่น
ถึงสองนะ
โดนหลอกเฉยๆหรอ
มาแล้ว อ้าว ออก
อะไรบอกครับ บอยออกนะ เอาครับออกด้วยลูกออก
ลูกเดียว
เดียว ลูกเดียวเลยเดี๋ยวลูกพ่อ มีรถเขียวนะครับป้าป้า
เปีย
โอ้
โอ้ยใจเกินเนาะโอ้ย นั่นเราเลยนะ ครับ
มาอีกแล้วเอาอีกแล้วครับเอา โอ้ยไม่ทัน ไม่ทันไม่ทัน
เอาเลยคุณถอยหลังมา
ถอยไม่ทันครับถอยไม่ทัน ถอยไม่ทัน
คุณถอยอะไรถอยมาโอ้
อ้าว โผล่ไป ออก โอ้เกมเรียบร้อยครับ ชนะไปอย่างเรียบร้อยครับ ทีมนี้สุดยอดเลย กดไลค์กดแชร์กดติดตามครับสวัสดีครับ